ครับสวัสดีครับมีรักแฟนครับทุกหม่องทุกบอน FC สุขุมสุขุนกับผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผมแรงงานไทยในเกาหลีครับผมสำบายดี FC สปป.ลาวครับผม เลิกการเลิกงานคือเราพี่น้องถ้าพี่น้องไม่เห็นกับเขาคือเราครับผม นี่ได้หมูมา1 กิโล เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปเก็บผักว่าผักที่จะผัดใส่หมูนี่ มันมีอะไรบ้างครับผม เราจะไปเก็บผักกันเลย เดี๋ยวหนึ่งเขาไว้ก่อนนะพี่น้อง กลับมาเขาจะได้ผัดผักพอดีครับผม ไปดูกันว่าอยู่ใน สวนมีผักอะไรครับผมไม่ว่าจะเป็นแตงเป็นถั่วเป็นโหระพาเป็นผักกะเพราไปลุยกันเลยครับบักแตงเก็บบักแตงบักแตงไว้เราตีเสลือ
บ่ดี
เอ้าก็ว่าเก็บเลยนะ
น้องเก็บแล้วผมไม่อยากเก็บมันนี่เบิด
โอ้
เปลี่ยนคนอื่นผมไม่กินน้ำดอก
โอ้เมาแล้วก็ไปคือกันนาทีก็ได้
ว่าน้อยนึง
ถั่วเก็บไปแล้วดี
ไปแล้ว
เอา มีสองหน่วยกี่ฟัง
น้อยพด หน่อย
บ่กินบ่แก้วยังไงเอา
นี่ไง หน่อยว่าหน่อยเก็บไปรูปเพียงเดี๋ยวนี้
คือบ่กินเหล้าแนวใดเก็บไปแล้วพี่เจ้า
เอ้
เวียนวะ
ย ฝั่งโน้นมีไหม โอ้ถั่วก็เยอะอยู่ดิ
ไหนของเก่า
เก็บไปเลย เอาเก็บบักฟังคุณก่อนเป็นไงมันเก็บอยู่มันแก่แล้ว
อยู่นี่มันได้เปลี่ยนเด้
เฮ้ยได้สามหน่วยพอดีไปผัดใส่แตงไปผัดใส่นั่นพอดี
นี่จ้ะ
หรือจะเอาพริกไปวะ เอาไปทำอะไรมะเขือน่ะนะ ฮะ
พริกก็น่ะมันมะเขือ
นั่นแหละมะเขือเอาไปทำอะไรตำแจ่วแซ่บดิเสลอ
แม่นเดี๋ยวเปียงตำมา
เนี่ยของเขาก็มีเอาไปตื้มกันสันบ่พอน่ะ
เอามา กันออกไปอยู่ข้างนอกคือมันนอนในโรงงานนี่
นั่นน่ะ
เจ้าบ่กินเด้อ
เอา
เอาหนังคนอื่นเหรอฮะ
มันหลายอยู่
พอตำนี่นะ
โอ้อยู่อพาร์ตเมนต์
เนี่ยหลายหน่วยอยู่เนี่ยน่ะ
อยู่ข้างในก็มีอยู่ข้างนอกก็มี
เก็บไปเลย ผมว่าตำแจ่วมันบ่แซ่บเด้ตำแบบยำๆนะ
แม่น เสียบเลย นี่ป้าเปียกจัดเลย
เอาว่าสิเอาไปตำใส่ปลาทูกันดิ
บ่ได้ หาก็เดี๋ยวก็มาดอกที่16นี่แหละ เดี๋ยวตัว
หอมไปทั้งนี้
เดี๋ยวใหญ่ เดี๋ยวใหญ่มันเก็บผักไว้ให้ดอกนะ
คน
เลิกกันเอากันไม่ก็ได้หรอก
ไม่เสียผ้าดอก
มานี่บอกเลิกเอากันไปก็ได้ตัวขึ้นนะ
เลิกแต่อยู่บ้านซื่อๆดอกอยู่นี่บ่เลิกดิ แม่นว่าเสลอ
แม่นครับ
เบาลีตัว
อยู่บ้านเลิกอยู่นี่บ่เลิกดิ
เอา
โอ้
เอา
อันนี้กันดัง
ไม่ยางสวนกันไหม กะเพรามีจังหวัดเลยดิ
นี่
ฮะ
พ่ออยู่สายวีท่านใหญ่กับพ่อ
พอได้จีกถือกินหอมนี่ก็เอาละ
บ่ท่านใหญ่แล้ว
พี่
ตอนนี้พร้อม
มาแล้ว สั่งยังก็ เดี๋ยวยังก็บอก
โอ้ย
เอา ก็เขาไปเอาพักอยู่ในห้องมันเอาพักไว้ในห้องเนาะ เขาไปปุ๊บล็อกนอกเลยแล้วกึบเลยแล้วไปใส่เอา ทีนี้ไปใส่เอา ครั้งด้วยกัน ทีนี้เลย
เอา อ๋อปลาเขียนี่มันบ่เป็นหน่วยจังสิวะ
เป็นด้วยเมื่อกี้พุ่นอ่ะ
มันก็เป็นแต่สามหน่วยคือเก่าอยู่
เดี๋ยว
โอ้ยจะใส่ย้ำเนาะ
แม่น
ยอดเลยเด้ เนี่ยโหระพาถ้าไม่เด็ดไม่แตกเด้
เห็นเลย
เด็ดให้มันแตกเนี่ย ถ้าเด็ดแล้วมันแตกเลยดิ
เอาไอ้เขาไป นี่แล้วยุ่งหลาย
น้ำเบานี่นะกุ้ง
นี่เดี๋ยวบอก กระเบียนไปเอามาไว้ให้ดอกนะ เย็นเย็น
เอามามา
เดี๋ยวอยู่บอกไปเก็บไปในห้องกูละจะเขาไปเอา
ไปไปค่อยไปติดตามในครัวอีกทีนึงครับ พอแล้วพอแล้ว หลายเรามีผักแตงโหระพา
บอก
หอม สุดยอด บรรยากาศยำแรง
เอา
พอแล้ว มาพี่น้องวันนี้เอามุมนี้ครับผมเพราะว่าฝั่งนี้แดดมันแดดเอา ทำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผม จริงๆว่าก็รวดที่นี่เสียเวลา พร้อมแล้วครับนี่มีแตงแล้วก็มีโหระพามีต้นหอม กะเพราบ่มีครับผมเพราะจะผัดหมู ใส่โหระพาใส่แตงครับนี่เตรียมมาเรียบร้อยแล้ววัตถุดิบ รวดรวด เสียเวลา นี่ เราคือน้ำล้างโคกไปเลย เอาสวยๆเลยพี่น้องเอา เราไม่ต้องลีลานะครับผมวันนี้ ข้าวแล้ว ผัดต้นหอมนิดนึง ไฟสีแห้งนี่ ไฟคือเชฟ นี่แล้วก็ทอด สุดยอดเอาหมูลงไปเลย ผัด สุดบางนี้ผัดไปเลย แล้วเราก็ปรุงไปเลย แล้วเราค่อยเอาผักใส่ที่หลังนี่ ชูรส ซอส ซีอิ๊วขาวไป ซอสนี้ใส่แล้ว น้ำปลานิดนึง น้ำตาลนิดนึง ส่วนมากผัดต้องหวานเด้ ให้หวานมันแซ่บเลย มันหอย นี่ แล้วก็ผัดให้มัน เข้ากันเห็นว่าพี่น้อง ซุปก่อนไปเดี๋ยว มึงเนี่ย นี่ นี่ที่เด็ดของเราคือน้ำล้างครกครับผมจวดลงไปรวด ได้หลายๆเป็นแกงไม่ถือว่ามันผัดดิ เอา ที่แซ่บเลย เดือดได้ที่แล้วที่นี่ เดือดได้ที่แล้วครับผม เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงเดี๋ยวพี่น้องไม่เห็นความงามนี่ สุดยอดแล้วความแซ่บ เราจะใส่พวกที่มันเป็น ต้นหอมก่อน ที่มันน้ำหอมนี่ต้นหอม ที่เป็นหัวมันนะ นี่เพราะว่าแตงแป๊บเดียวก็สุกครับผม แป๊บเดียวก็สุกแล้วไป เป็นไงพี่น้องอู้เต็มกระทะหม้อกอกพี่น้องป้องไปสุขุสุขนสบายดี คือมันเด้งแล้วดิมันสุกแล้วดิ นี่ สุกเยอะมันอยากเอา ใส่แตงลงไปเลยครับผม แตงลงไปเลยเดี๋ยวเราค่อยตบท้ายด้วย ต้นหอมผักชี แล้วก็โหระพาครับ น่าจะแซ่บแล้วนะพูดถึง เราอย่าให้แตงมันอ่อนนะครับมันไม่แซ่บเด้ คือให้พอละหัว นี่ เอา ยิ้มมันจะมากันพี่น้อง ผมหวานบ่ผ่านไปนะ ไปใส่เอา ไปใส่
คือ
เป็นจะแซ่บบ่
ตอนไงแท้เนี่ยหมูอะ กินสองสามคำก็อิ่มตัวเนี่ย
โอ้แซ่บ แซ่บหลาย
อืด
เอ้ยกินเป็นเดือน ถูกเหรอเนี่ย
ใส่โหระพาเด็ด
ใส่ตัวมันมีกะเพรามีไหมกะเพราอ่ะ ที่ทีก็ว่าโลด เอาจืดหน่อยหนึ่งนี่ แซ่บแล้วครับผมแตงเขาจะให้มันหนุ่มหลานก็แซ่บเลย นี่ ใส่นี้ลงไปเลยครับผม มีต้นหอมแล้วก็โหระพาครับผมกะเพราไม่มีกะเพรามีนิดเดียวเพราะถือกินกันมา แล้วเราก็ โอ้มันผัดขึ้นเป็นเกียงเต็มกระทะหม้อกอกพี่น้องเอ้ยแซ่บว่าพี่น้องเอ้ย บุ่ะ มันแซ่บๆเหมือนกันเด้อมื้อนี้มีเมนูเดียว ว่าจะตำบักทั่วอีกอะตำบักแตงกะโอ้ตำทุกมื้อไหล เพราะว่าวันนี้เป็นผัดครับผม ถ้าวันผัดเราจะไม่กินตำนะ มันไม่เข้ากันเพิ่นว่า ผู้ลางคนมันก็กินก็แหละเพราะว่าแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกัน มีแก้วกับมีปนมีปนกับมี ผัด มีผัดก็ต้องมีซุป คือบ้านหลังหนึ่งมันกินมาคือกันครับผมลูกหลายคนกินคนละอย่าง ค้านออกมาจากท้องแม่เดียวกันแต่ว่ากินอาหารไม่เหมือนกัน คนอีสานก็เลยเห็นกับข้าวหลายอย่าง ลูกแม่เดียวกินกับข้าวไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบเผ็ดบางคนก็ชอบหวาน บางคนก็ไม่ชอบกินผัก โดยเฉพาะเด็กๆสมัยนี้ไม่กินผักเลย โอ้ยสุกแล้วครับผมนี่ เต็มกระทะหม้อกอกครับผมเป็นตาแซ่บหลายเป็นตาแซ่บหลาย มาแซ่บๆกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าว่าวันนี้จะพาไป หาอยู่หากินหรือว่าไปท่องเที่ยวจุดงามๆที่เกาหลีครับผม บายบายสวัสดีครับมาแซ่บๆน้ำกัน